ตอนเล่นภาค Gold Silver จำได้เลยว่าไอ้สองตัวเนี้ยเราต้องโขกหัวใส่ต้นไม้เพื่อให้ได้มันมา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ Pokedex ในวันนี้นะครับ ผมมีโปเกมอนที่สายพันธุ์ไม่ค่อยจะเกี่ยวข้องกันเท่าไหร่นะ แต่ว่าในภาค Gold Silver มันมีวิธีการที่เราจะเจอมันหรือจะจับมันเนี่ยวิธีการเดียวกันนะครับ นั่นก็คือการเอาหัวโขกต้นไม้ครับ ใครเคยเล่นภาค Gold Silver Crystal อะไรแบบนี้นะครับ มันจะมีท่าอยู่ท่าหนึ่งเนาะก็คือ Headbutt ครับ ซึ่งท่านั้นนะครับเราใช้โจมตีได้ปกตินะครับ เหมือนพวกท่า Rock Smash อะไรพวกนี้เนาะ แต่ทีนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเรามีท่า Headbutt แล้วเราไปกดคุยกับต้นไม้ปุ๊บเนี่ยมันจะให้เลือกว่าจะโขกหัวใส่ต้นไม้หรือเปล่านะครับ ซึ่งพอเราใช้ท่า Headbutt ของโปเกมอนของเราโขกหัวใส่ต้นไม้ปุ๊บต้นไม้มันจะสั่นครับผม บางทีเหมือนจะมีพวกไอเทมหล่นลงมาครับ แต่ว่าบางครั้งก็จะได้เจอกับโปเกมอนด้วย ซึ่งก็จะมีโปเกมอนหลากหลายตัวที่เราสามารถเจอได้ เอาจริงๆเฮราคอสที่ผมเคยทำไปก่อนหน้านี้ก็เป็นโปเกมอนที่พบเจอได้จากการโขกหัวใส่ต้นไม้เหมือนกันครับ แต่ว่าตัวนั้นจะเจอยากหน่อยนะ แต่ว่าวันนี้ผมจะเอาอีกสองตัวที่เราสามารถเจอมันได้ด้วยวิธีนี้มาพูดคุยให้กับทุกคนฟัง นั่นก็คือเจ้า เอแพม กับเจ้าคุนุกิดามะนั่นเองครับ ซึ่งไอ้สองตัวนี้ก็มีร่างวิวัฒนาการกันคนละหนึ่งร่าง ในคลิปนี้ถ้ารวมร่างวิวัฒนาการแล้วก็จะมีทั้งหมดสี่ตัวด้วยกัน เดี๋ยวผมก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ เอแพม กับคุนุกิดามะและร่างวิวัฒนาการของพวกมันครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะดูรูปลักษณ์เทียบๆกันแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรที่จะเหมือนกันสักเท่าไหร่นะครับผม อีกตัวหนึ่งเป็นลิงเลย อีกตัวหนึ่งออกดูเป็นแบบว่าคล้ายๆเมล็ดพืชหรือเปล่านะอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวโปรไฟล์เป็นยังไงเราไปพูดคุยกันดีกว่าครับผม มาเริ่มที่เจ้า เอแพม กันเลยนะ เอแพม จะเป็นโปเกมอนหางยาวธาตุ normal ครับผม ซึ่งเจ้านี่เนี่ยเราสังเกตว่ามันเป็นลิงตัวสีม่วงๆนะครับ มีขามีแขนปกติ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือส่วนหางของมันครับ ส่วนหางของมันเนี่ยจะมีเป็นคล้ายๆส่วนมือที่ยื่นออกมาด้วยนะครับ ซึ่งก็จะมีสามนิ้ว ซึ่งมันสามารถใช้หางของมันในการหยิบในการจับในการต่อสู้อะไรพวกนี้ได้คล่องแคล่วมากๆเลยนั่นเองนะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเราดูมือของมันมือของมันก็มีไว้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ เอแพม มันจะไม่ค่อยใช้มือในการทำอะไรเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามือของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้งานไม่สะดวกครับผม มันจะเก้ๆกังๆไม่คล่องแคล่วอะไรแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นแล้วหางคือทุกสิ่งนั่นเองครับ นอกจากหางจะใช้ในการหยิบในการจับในการต่อสู้บ้างแล้วนะครับ มันยังสามารถใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้ โดยเฉพาะเรื่องการโหนต้นไม้อย่างเงี้ยนะครับ มันก็สามารถทำได้อย่างคล่องแคล่วนะ ปกติแล้วตัวของ เอแพม จะอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่เป็นแบบต้นไม้สูงๆครับผม มันก็จะห้อยตัวโรยตัวห้อยตัวโรยตัวนะครับ สลับไปสลับมาแล้วก็อยู่กันเป็นฝูงเป็นกลุ่มประมาณนึงครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเดินเข้าไปในป่าแล้วเห็นเจ้า เอแพม ห้อยอยู่บนต้นไม้ไปห้อยไปห้อยมาห้อยไปห้อยมา อันนั้นก็คือว่ามันอาจจะกำลังโลดโผนไปมาเฉยๆ หรืออาจจะออกหาเหยื่ออยู่ก็ได้นะครับ ซึ่งนี่ก็ดูสมเหตุสมผลดีนะครับ กับการที่ว่ามันอยู่ในเจนสอง แล้วก็พอเราจะเจอมันเราต้องไปโขกหัวให้มันร่วงจากต้นไม้มาเจอกับเราอะไรแบบนี้ และทีนี้ตัวของ เอแพม เนี่ยถ้าเกิดว่ามันอยู่บนต้นไม้แล้วมันไปนู่นไปนี่ใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่มันก็ออกไปหาของกิน ซึ่งของกินของโปรดของเจ้าเอแพมนะครับเห็นว่าเป็นลิงตอนแรกนึกว่าจะชอบกล้วยที่ไหนได้มาชอบแนวแนวมังคุดซะอย่างนั้นนะครับซึ่งที่บอกว่าชอบมังคุดเนี่ยเป็นเพราะว่าปกติมันอาจจะหาเบอร์รี่กินครับผมแต่ว่ามีโปเกมอนบางตัวที่เป็นเหยื่อของมันด้วยครับโปเกมอนตัวนั้นมีชื่อว่าอามากาจิครับผมอามากาจิก็จะออกเป็นแนวแนวโปเกมอนผลไม้ที่มีสีละไม้คล้ายมังคุดอะไรแบบนี้นะครับเออซึ่งมันกินโปเกมอนด้วยกันเองครับผมแหมตอนแรกพอนึกว่ากินเบอร์รี่เสร็จปุ๊บก็โอเคตามปกติไปอะไรแบบนี้แต่พอมากินโปเกมอนที่มีลักษณะเป็นผลไม้จะว่าเป็นเรื่องของห่วงโซ่อาหารนั้นก็คงไม่ผิดนักนะซึ่งอันนี้ก็คงเป็น story ที่อยู่ในแนวแบบ Gen เจ็ดที่มีอามากาจิไปแล้วเนาะเพราะถ้าอย่างในภูมิภาคโจโตะที่เจ้าเอแพมันใช้ชีวิตอยู่อย่างเงี้ยตอนนั้นก็คือยังไม่มีอามากาจิครับผมก็หาเบอร์รี่กินกันไปตามปกตินะอันนี้มาดู status ของ เอแพมครับผม เอแพมก็เป็นโปเกมอนที่พลังโจมตีกับ speed นี่อยู่ในเกณฑ์สูงนะครับก็นับตามความคล่องแคล่วของมันแล้วก็ดูแล้วจะไม่ได้พ่นพลังอะไรพวกนี้ status ตรงนี้ก็สมเหตุสมผลแล้วนะครับและยิ่งแบบ special attack คือไม่ได้ใช้เออก็ให้มันต่ำๆไปเลยอย่างนี้ก็ดีมากๆเลยนะซึ่งพอเห็นทรงนี้แล้วคาดเดาไม่ยากครับผมพอมันวิวัฒนาการปุ๊บมันก็คงจะ status ประมาณนี้แหละ Attack กับ Speed จะต้องสูงปรี๊ดแน่นอนครับผมแต่ก่อนอื่นเราไปคุยโปรไฟล์ก่อนดีกว่าครับเมื่อ เอแพมมันมีการจดจำท่าที่มีชื่อว่า Double Attack นะครับจดจำท่านั้นเสร็จแล้วเมื่อมัน level up มันก็จะวิวัฒนาการกลายเป็นโปเกมอนที่มีชื่อว่าเอเตบอสครับผมเอเตบอสเป็นโปเกมอนหางยาวธาตุ normal ครับซึ่งถ้าเราดูจากลักษณะของมันแล้วนะครับหางของมันจะมีการเพิ่มมาเป็นสองหางนะแล้วก็เป็นลิงที่ดูมีความเพรียวมีความเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับโดยที่ว่า Pokedex เขียนไว้เลยนะว่าตัวของมันเนี่ยมีแขนไว้พอเป็นพิธีให้มันดูเป็นโปเกมอนที่มีความเป็นลิงอะไรแบบนั้นครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวของเอเตบอสนะครับแทบจะไม่มีคนเห็นมันใช้แขนจริงๆของมันในการทำอะไรเลยนะหมายความว่าตัวของไอเอแพมครับเดิมทีมันใช้หางจับนู่นจับนี่อะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าตัวของเอเตบอสก็ใช้หางจับนู่นจับนี่และมีความคล่องแคล่วมีความฟุบฟับฟุบฟับอย่างเงี้ยมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับซึ่งด้วยตัวของมันนะครับผมเป็นลิงที่มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นแล้วมันก็จะมีความมั่นใจในฝีมือมากยิ่งขึ้นทำให้มันไม่ต้องอยู่รวมกันเป็นฝูงอะไรพวกนี้มากมายแล้วนะแต่ว่ามันก็เป็นโปเกมอนที่ถือว่ามีจิตใจที่ดีมันมักจะอาศัยอยู่บนต้นไม้สบายๆนะแต่ว่าถ้ามีเอเตบอสบางตัวที่มันต้องการถิ่นฐานอย่างเป็นเรื่องเป็นราวต้องการที่จะมีฐานทัพของตัวมันเองมันก็จะไปหาต้นไม้ที่สามารถอยู่ได้สบายแบบนั้นครับผมโดยที่ว่าตัวของเอเตบอสเนี่ยมักจะเจอกับโปเกมอนคู่ปรับตัวหนึ่งนะครับผมมีชื่อว่านาเกสึเกะซารุครับซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะตีกันเพื่อแย่งอาณาเขตครับผมและการตีกันของพวกมันน่าสนใจมากครับคือเขาบอกว่ามันจะตีกันประมาณห้านาทีครับผมถ้าเกิดว่าผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงใครได้เปรียบใครชนะอะไรพวกนี้ก็คนคนนั้นจะได้ครองพื้นที่นั้นไปครับผมเออหมายความว่าจะไม่สู้กันเกินห้านาทีนะจ้าตัวเธออะไรแบบนั้นเนาะซึ่งหางของมันแน่นอนว่าสามารถใช้ในการต่อสู้แบบ combo โป๊เป๊ะโป๊เป๊ะอะไรพวกนี้ได้ดีมากๆนะครับอันนี้คือการใช้ในการต่อสู้ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่เราได้เห็นกันอยู่แล้วแต่ทีนี้มีความน่าสนใจให้อย่างหนึ่งครับผมคือหางของมันนะครับสามารถใช้ในเชิงบวกการแสดงมิตรภาพได้ด้วยนะการแสดงมิตรภาพของเอเตบอสนะครับคือโปเกมอนหลายๆตัวก็เหมือนจะรู้กันนะครับว่าถ้าเอเตบอสมันใช้หางของมันในการทำเป็นวงกลมอยู่ห่างๆปุ๊บเอาส่วนที่เป็นคล้ายๆมือที่ปลายหางของมันมาสัมผัสกันแล้วก็ทำเป็นวงกลมอย่างเงี้ยนั่นคือสัญลักษณ์มิตรภาพของเอเตบอสครับหมายความว่า มันอาจจะไม่ต้องการต่อสู้แล้วก็อยากเป็นเพื่อนกับโปเกมอนเหล่านั้นนะนั่นก็คือสัญลักษณ์ของความเป็นมิตรภาพนะครับแต่มีความแน่นแฟ้นมากขึ้นได้กว่านั้นครับผมคือถ้าหากว่ามันเข้าไปใกล้คนหรือโปเกมอนตัวไหนแล้วทีนี้มันเอาแขนทั้งสองเนี่ยทำเป็นวงกลมแล้วก็โอบคนคนนั้นหรือโปเกมอนตัวนั้นนะครับนั่นหมายความว่าตัวของเอเตบอสมันแสดงถึงความรักแล้วก็อยากจะสานสัมพันธ์เป็นเพื่อนที่ดีกับคนคนนั้นหรือโปเกมอนตัวนั้นไปอย่างยาวนานนั่นเองครับคราวนี้ดู status ของเอเตบอสนะครับผม status อย่างที่คาดเลยครับผมคือ Attack กับ Speed สูงสูงนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งร้อย กับ หนึ่งร้อยสิบห้า นะคือถือว่าสูงแล้วก็เอาไปเล่นได้นะครับอย่างเงี้ยคือมีโอกาสได้ตีก่อนสูงนั่นเองเนาะแล้วก็ค่าพลังป้องกันสองด้านก็ไม่เลวนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้ต่ำอะไรเท่าไหร่แต่ว่ายังอุตส่าห์เพิ่มค่า Special Attack ขึ้นมาซะอย่างนั้นนะนะซึ่งดูความบอบบางดูกลไกการทำงานของร่างกายแล้วเอาเป็นว่าไอ้ตัวเนี้ยเอาไปเล่นสายลุยก็น่าจะ work นะคราวนี้มาดูตัวต่อไปกันดีกว่าครับผมโปเกมอนอีกหนึ่งตัวถ้าเราอยากเจอมันให้ใช้ท่า Headbutt โขกต้นไม้ป่งปกไปเลยครับเจ้านั่นมีชื่อว่าคุนุกิดามะนั่นเองครับคุนุกิดามะเป็นโปเกมอนหนอนปลอกธาตุแมลงครับผมเดี๋ยวจะพาไปทำความเข้าใจกับชนิดของมันนะครับเออตอนแรกผมอ่านผมก็งงแต่ว่าพอดูดูไปปุ๊บเออก็เพิ่งสังเกตนะครับว่าเออตัวของมันเป็นแมลงนี่หว่าคือคนนะครับจะมองว่าเจ้าเนี่ยมันมีความเป็นเหมือนคล้ายๆเปลือกไม้มีความเป็นคล้ายๆเมล็ดนู่นเมล็ดนี่อะไรแบบเนี้ยก็จะเข้าใจว่าคุนุกิดามะเป็นโปเกมอนธาตุพืชนะครับซึ่งพืชก็คือเมล็ดพืชไงเออแต่ว่าความเป็นจริงไม่มีธาตุพืชเจือปนอยู่เลยแม้แต่นิดเดียวครับคือมันเป็นโปเกมอนแมลงนะครับคือเหมือนกับเป็นหนอนตัวหนึ่งที่ห้อยอยู่บนต้นไม้ครับผมปกติแล้วเนี่ยมันก็จะใช้ชีวิตด้วยการห้อยอยู่บนต้นไม้เหมือนเป็นแบบดักแด้ของอะไรสักอย่างหนึ่งนะแต่ถ้านับคุณสมบัติร่างกายแล้วคงไม่ถึงขั้นเป็นดักแด้เพราะว่าสิ่งที่โอบหุ้มร่างกายของมันนั้นนะครับมันจะไม่เชิงเหมือนกับเป็นใยไหมที่มาคุมตัวดักแด้เหมือนพวกโปเกมอนหนอนทั่วไปนะครับแต่ว่าเปลือกของมันเนี่ยเอาจริงๆก็เกิดจากของเหลวทางร่างกายที่ไหลออกมาแล้วก็ทำให้มันมีรูปทรงเปลือกเป็นแบบเหลี่ยมๆอะไรแบบนี้เนาะนอกจากนั้นแล้วบางครั้งคุนุกิดามะมันก็จะไปหาพวกเปลือกไม้อะไรพวกนี้มาติดกับส่วนเปลือกของมันตรงนี้นะครับทำให้มันมีพลังป้องกันที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมโดยตัวของมันเนี่ยถ้านับแรงกระโดดแล้วมันก็เป็นโปเกมอนที่สามารถกระโดดไปนู่นกระโดดไปนี้ได้นะครับนั่นเป็นอีกจุดเด่นหนึ่งที่มองว่าไม่ใช่โปเกมอนดักแด้หรอกนะครับซึ่งตัวของมันเนี้ยก็เป็นโปเกมอนแมลงก็จริงนะแต่ว่ามันก็ชอบกินโปเกมอนแมลงตัวอื่นด้วยครับเหยื่อของมันก็คือจะเป็นโปเกมอนแมลงทั่วๆไปอย่างเงี้ยนะครับอาจจะไม่ได้ระบุเนาะแต่ว่าเวลาที่มันจะล่าเหยื่ออะไรพวกนี้มันก็จะใช้ส่วนเขาที่มีความแหลมคมของมันเนี่ยในการที่จะเสียบใส่โปเกมอนแมลงเหล่านั้นนะครับแล้วทีนี้ก็แล้วทีนี้พอแมลงตัวนั้นเสียท่าปุ๊บมันก็จะลงไปจับกินทันทีเลยนั่นเองครับซึ่งตัวของมันก็ถือว่ากลมกลืนกับพื้นที่อยู่เหมือนกันนะครับเหมือนกับห้อยอยู่บนต้นไม้เหมือนเป็นแบบผลไม้ผลหนึ่งอะไรแบบนี้พวกเหยื่อของมันก็จะไม่ค่อยระวังตัวกันสักเท่าไหร่นะทีนี้นะครับผมพฤติกรรมสุดท้ายที่น่าสนใจและไม่พูดถึงไม่ได้นะครับนั่นก็คือการระเบิดตัวเองนั่นเองครับคือคุนุกิดามะมันจะมีกลไกการปกป้องร่างกายบางอย่างครับผมคือเวลาที่มันโกรธเวลาที่มันกลัวอะไรมากมายอย่างเงี้ยร่างกายของมันจะเกิดความร้อนจากภายในแล้วก็ระเบิดตุ้มทันทีนั่นเองครับซึ่งเมื่อเวลามันระเบิดแล้วนะครับก็จะเกิดความเสียหายรอบข้างส่วนตัวของมันก็จะร่วงลงไปนอนกับพื้นครับแล้วก็ต้องใช้เวลาประมาณนึงกว่ามันจะฟื้นฟูสภาพร่างกายขึ้นมาได้นั่นเองครับผมทีนี้พามาดู status ของเจ้าคุนุกิดามะนะครับผมโอ้โหพลังป้องกันเก้าสิบนะครับผมเทียบกับ speed ดีครับผมโอ้โหหกเท่าอ่ะ มันจะต่างอะไรกันได้ขนาดนี้นะครับแล้วก็เป็นโปเกมอนที่ถนัดในเรื่องของการโจมตีที่สูงอยู่เหมือนกันนะครับอย่างที่บอกครับผมมันเป็นโปเกมอนที่ไม่ใช่ดักแด้ไงมันก็เลยจะดูมีศักยภาพในการที่จะพอต่อสู้ได้นะครับพลังโจมตี base ก็อยู่ที่ หกสิบห้า ด้วยประการฉะนี้ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุนุกิดามะมันมีเลเวลถึง สามสิบเอ็ด ปุ๊บมันก็จะวิวัฒนาการกลายเป็นโปเกมอนที่มีชื่อว่า ฟอเรโทสนั่นเองครับฟอเรโทสเป็นโปเกมอนหนอนปลอกธาตุแมลงและธาตุเหล็กครับผมซึ่งเจ้านี่นะครับผมเราสังเกตว่ารูปลักษณ์ของมันแทบจะไม่มีอะไรที่เหมือนกับคุนุกิดามะเลยถูกไหมอ่าซึ่งมาดูลักษณะของมันกันดีกว่าครับเปลือกในของมันจะมีความเป็นสีแดงมีท่อสีแดงๆยืดออกมาสี่ส่วนแล้วก็มีดวงตาเอาไว้มองสิ่งรอบข้างนอกจากนั้นแล้วมันจะมีส่วนขาวๆที่โอบหุ้มร่างกายส่วนบนและก็ส่วนล่างครับเมื่อก่อนผมเคยไปเชื่อมโยงอะไรของผมไม่รู้ผมคิดว่ามันมีอะไรเกี่ยวกับแกะหรือเปล่าวะนะครับคือขาวๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ฟูๆใช่ไหมแต่ความเป็นจริงอันเนี้ยไม่นุ่มเลยนะครับไม่นุ่มเหมือนแกะนะแต่ว่าจะมีความแข็งมากๆครับผมใน Pokedex เนี่ยเขาจะเปรียบเทียบว่ารูปลักษณ์ก็แอบมีความคล้ายกับเมล็ดวอลนัทเหมือนกันครับเออพอบอกว่าเหมือนเมล็ดวอลนัทปุ๊บอ่ะยอมรับก็ได้นะครับเหมือนจริงเหมือนวอลนัทที่ออกเป็นแนวสีขาวๆหน่อยนึงอะไรแบบเนี้ยเนาะซึ่งตัวของเจ้านี่นะครับผมมันเป็นโปเกมอนที่ก็ไม่ค่อยรุกรานใครก่อนนะมันชอบที่จะอยู่สงบอยู่นิ่งๆของมันบนต้นไม้ครับผมโดยที่ว่าต้นไม้ที่มันจะไปอาศัยอยู่นั้นก็ต้องมีความแข็งแรงอยู่พอสมควรนะเพราะว่าน้ำหนักของเจ้าเนี่ยก็เอาเรื่องครับผมโดยที่ถ้าเป็นคุนุกิดามะเนี่ยน้ำหนักเดิมทีจะอยู่ที่เจ็ดกิโลโดยประมาณครับแต่ว่าพอเป็นฟอเรทอสปุ๊บน้ำหนักขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลเลยทีเดียวซึ่งตัวของมันเวลาที่ใช้ชีวิตก็จะเน้นในเรื่องของการป้องกันตัวเองเป็นหลักนะครับโดยที่พลังป้องกันของมันก็ถือว่าสูงมากเวลาที่มันแบบต้องการปกป้องตัวเองปุ๊บเนี่ยมันจะหุบไอ้ท่อทั้งสี่อันนี้เข้าไปในร่างกายแล้วเสร็จปุ๊บมันก็จะเหมือนกับปิดบนปิดล่างครับแล้วก็จะกลายเป็นเหมือนก้อนกลมๆสีขาวๆไม่มีใครก็แทบจะไม่มีใครสามารถทำอะไรมันได้เพราะว่าเปลือกมันโคตรจะแข็งเลยนั่นเองครับนอกจากนั้นแล้วนะครับผมมันยังสามารถที่จะสร้างสิ่งที่เรียกว่า reflector ขึ้นมาปกป้องร่างกายของมันอีกชั้นหนึ่งได้ด้วยครับเท่ากับว่าถ้าเป็นโปเกมอนทั่วไปมาเจอกับเจ้าฟอเรทอสที่อยู่ในโหมดนี้ก็เหมือนกับเจ้าเนี่ยกลายเป็นอมตะไปแล้วดีๆนี่เองนะและทีนี้ถ้าพูดถึงในเรื่องของการต่อสู้นะครับการต่อสู้ของฟอเรทอสก็ทำได้หลากหลายรูปแบบนะครับอย่างเช่นการใช้ท่อในส่วนสีแดงๆนั้นนะครับยิงโจมตีศัตรูไม่ว่าจะเป็นการยิงใยอะไรพวกนี้หรือจะเป็นยิงกระสุนนู่นกระสุนนี่โจมตีใส่ศัตรูนะครับผมศัตรูก็จะโดนยิงแล้วก็จะมีความรุนแรงในการยิงที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันครับก็เป็นโปเกมอนที่สามารถเผด็จศึกศัตรูได้ด้วยวิธีการนี้หรืออีกวิธีการหนึ่งมันเป็นวิธีการที่มันหุบตัวของมันเป็นก้อนกลมๆสีขาวนั่นแหละครับและทีนี้มันก็สามารถที่จะหมุนตัวให้มีความเร็วมีความแรงและก็พุ่งเข้าชนศัตรูครับผมซึ่งอย่างที่บอกนะว่าความแข็งของร่างกายมันไม่ธรรมดาครับการพุ่งเข้าชนแบบนี้เหมือนมีก้อนโลหะหนักๆเนี่ยพุ่งเข้าชนใส่เป้าหมายกันเลยทีเดียวนะแล้วก็น้ำหนักของมันทุกคนยังไม่ลืมใช่ไหมครับหนักประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่ากิโลแบบนี้นะครับหนักประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่ากิโลแบบนี้นะครับหนักประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่ากิโลแบบนี้นะครับ หนักประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่ากิโลแบบนี้นะครับ การชนนั้นก็อาจจะทำให้สิ่งมีชีวิตนั้นมองเท่งกันได้เลยทีเดียวนะ และวิธีการสุดท้ายนะครับ วิธีการที่ไม่ต้องใช้เปลือก ไม่ต้องใช้ท่อในการยิงอะไรทั้งสิ้นนะครับ วิธีการนั้นก็คืออะไรครับ คือการระเบิดนั่นเองครับผม ใช่ครับ ตัวฟอเรทอสก็มีความสามารถในการที่จะระเบิดตัวเองได้รุนแรงกว่าคุนุกิดามะเป็นหลายเท่าตัวเลยนั่นเองครับผม แต่ถ้านับสถิติแล้วเนี่ยตัวของคุนุกิดามะมันมีจุดเดือดที่ต่ำกว่าเนาะ เวลาที่มันจะระเบิดมันก็จะระเบิดง่ายระเบิดเร็วหน่อยควบคุมไม่ค่อยได้ แต่ว่าตัวฟอเรทอสถ้าเกิดว่ามันจะระเบิดอย่างเงี้ยนะครับ มันจะใช้ก็ต่อเมื่อสถานการณ์คับขันแล้วก็แย่มากจริงๆแล้วอย่างเงี้ยไม่ไหวแล้วระเบิดตัวเองดีกว่าให้โปเกมอนศัตรูบาดเจ็บหนักๆไปพร้อมกับเราเลยอ่ามันก็จะควบคุมการระเบิดได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแรงระเบิดของมันก็จะมีความมหาศาลได้มากกว่า จากการที่ว่ามันระเบิดโดยมีความมุ่งมั่นและตั้งใจนั่นเองครับอันนี้มาดู status ของ ฟอเรทอส กันครับผม ฟอเรทอส นะครับโอ้โหแม่เจ้า status มันค่า defense สูงมากๆจริงๆนะครับผมก็จากที่เล่ามาทุกคนคงไม่สงสัยนะนะครับคือ defense หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับแล้วก็ค่าพลังโจมตีโอเคอยู่ในเกณฑ์เก้าสิบอย่างเงี้ยผมว่าถ้าเอาไปเล่นจริงๆก็ใช้พวกท่าที่เป็นธาตุเหล็กอะไรพวกนี้โจมตีใส่ศัตรูก็น่าจะได้เหมือนกันบวกกับค่า speed ที่มีอยู่สี่สิบนะครับเป็นโปเกมอนที่ไม่ได้เน้นโจมตีก่อนหรือเอาไปเล่นใน Trick Room อย่างเงี้ยน่าจะโอเคกว่านั่นเองเนาะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเจ้าโปเกมอนที่ตกลงมาจากต้นไม้ทั้งสองตัวนะครับผมนั่นก็คือเอแพมแล้วก็คุนุกิดามะพร้อมกับร่างวิวัฒนาการของพวกมันนั่นเองครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมเอเตบอสเนี่ยผมเห็นก็มีคนเอาไปเล่นบ้างนะครับสมัยแบบ Gen ห้าอย่างเงี้ยถือ normal gem ใช่ไหมเออเสริมพลังโจมตีของธาตุ normal เข้าไปอีกมันก็สามารถโจมตีแบบระดับแค่ Fake Out อย่างเงี้ยที่เป็นท่าแบบก่อกวนเนาะโปเกมอนบางตัวโดนไอ้ท่านี้เข้าไปบวกกับ normal gem ก็ครึ่งหลอดได้เหมือนกันนะครับนอกจากนั้นแล้ว Foretos อันนี้ผมก็ไม่ค่อยเห็นในเล่นจริงเท่าไหร่แต่ว่าภาพจำของผมอยู่ตอนที่ไปเจอกับจตุรเทพของ Gen สองอะครับผมมันมีใช้ Foretos ด้วยก็บางทีโดนระเบิดตุ้มตั้มตุ้มตั้มใส่ก็ตกกระจายเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเจ้าพวกนี้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ